สวัสดีครับ ชาวราศีพิจิก ชาวราศีพิจิก ดวงเปิด สิ่งดีๆจะเข้ามาสู่ตัวท่านนะครับ คลิปนี้เรามาดูดวง ดวงจะรุ่งมีเงินมาก ต่อแต่นี้ไป เจ็ดสิบสองล้าน เทพจะประทานพร พ่อหมอบอกเลยนะครับ มีแปดราศีที่จะดวงรุ่ง ถึงคราวบุญกุศลจะหนุนนำ องค์เทพจะประทานพรแก่ตัวท่าน ท่านทำบุญมาพอสมควรแล้ว บุญเก่าจะมาหนุนนำให้ท่านเจริญรุ่งเรือง เพราะฉะนั้นพ่อหมอแนะนำให้ท่านหมั่นทำบุญใหม่เข้าไปอีก ให้ท่านเสริมดวงชะตา ให้มีเกณฑ์ เจ็ดสิบสองล้าน ร่ำรวยกันสุดๆ ก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆของพ่อหมอนะครับ สิ่งดีๆจะเข้ามาสู่ตัวท่านแล้ว ต่อแต่นี้ไป ดวงจะรุ่ง มีเงินมาก พ่อหมอดูยังไงครับ ดูจากดวงชะตาของคุณ ดูจากดวงไพ่นะครับ ดวงชะตาเปิดรุ่งโรจน์ประสบความสำเร็จ การงานต่อแต่นี้ไปเงินทองจะไหลมาเทมา มีเกณฑ์ได้มากถึง เจ็ดสิบสองล้าน ท่านที่ทำบุญมามาก ทำบุญมาตลอด มิเคยขาด สวดมนต์ไหว้พระนั่งกรรมฐาน ดวงชะตาถึงคราวแล้ว บุญกุศลจะหนุนนำ จิตใจท่านจะแช่มชื่นมีความสุข ท่านที่ตกงานจะได้งานทำ การงานการเงินจะพลิกหน้ามือเป็นหลังมือ ค่อยเป็นค่อยไป ขอให้ท่านทั้งแปดราศีน้อมรับดวงชะตานี้ไป ให้ท่านรุ่งโรจน์ประสบความสำเร็จ พ่อหมอขอเป็นสะพานบุญให้แก่ท่าน สิ่งดีๆจะเข้ามาสู่ตัวท่านแล้ว เรามาลองเปิดไพ่กันไหมครับ การเปิดไพ่นี้เป็นการเปิดไพ่ดูดวง โดยดูแต่ทางด้านดี ทางด้านไม่ดีพ่อหมอไม่ดูนะครับ เพราะว่าเป็นการเสริมดวงอย่างหนึ่งที่ทำให้ดวงชะตาของทั้งแปดราศีรุ่งโรจน์ประสบความสำเร็จนะครับ เป็นกำลังใจอย่างหนึ่ง สิ่งไม่ดีจะต้องออกไปจากตัวท่าน พ่อหมอไม่ดูทางด้านไม่ดีนะครับ ด้านไม่ดีอย่าไปดูนะครับ จะทำให้ดวงท่านไม่รุ่งถึงที่สุดนะครับ ขอให้ท่านน้อมรับไป สิ่งดีๆจงเข้าสู่ตัวท่านครับ ดวงชะตาใบแรก ไพ่เดอะสตาร์เกิดขึ้นเลย โอ้โห ดวงชะตาต่อแต่นี้ไป ท่านจะร่ำรวย โคตรรวยเป็นมหาเศรษฐีนะครับ น้อมรับไปเถอะ บางคนบอกว่าไม่อยากรวยนะครับ ไม่รวยไม่ได้นะครับ เพราะหมอบอกเลยเงินเป็นปัจจัยที่จะทำให้จิตใจท่านแจ่มชื่น และสามารถทำให้ดวงชะตาท่านเปิด และ บุญกุศลจะได้สร้างต่อไปมากๆนะครับไม่มีเงินก็ทำลำบากนะครับบุญ ทำด้วยแรงทำด้วยใจทำด้วยเงิน เป็นปัจจัยอย่างหนึ่ง ที่ทำให้ดวงชะตาท่าน มี มีบุญมาตลอดคอยหนุนนำให้ท่านดำเนินชีวิตได้ตลอดไป เหมือนดวงจะตกก็มารอดตลอด เหมือนดวงชะตาของท่านจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคอยปกปักคุ้มครองให้แคล้วคลาดตลอดเวลา ดวงชะตาจะรุ่งโรจน์ท่านที่ตกงานจะได้งานทำสิ่งดีๆจะเข้ามาเงินเจ็ดสิบสองล้านวางอยู่ข้างหน้าแล้วไปเอามาให้ได้ นะครับ ท่านอย่ารอบุญอย่ารอวาสนาอย่ารอเงินทองมันทำบุญเสริมดวงชะตาท่านไปต่อไปนะครับถึงแม้พ่อหมอบอกว่า ดวงชะตาเจ็ดสิบสองล้านเทพ เทพจะประทานพรให้แก่ท่าน ท่านอย่ารอครับ บางคนนั่งดูดวง รอบุญวาสนาจากดวงเมื่อไหร่จะมาสักที ไม่ทำแล้วจะมีไหมครับ นะครับ บางคนพ่อหมอบอกว่า ท่านจะมีเกณฑ์ถูกรางวัลที่หนึ่ง ยี่สิบสี่ล้าน นะครับพิมพ์มาถามพ่อหมอ จะถูกพ่อหมอ ยี่สิบสี่ล้าน รออยู่ พ่อหมอเลยพิมพ์คอมเมนต์กลับไปนะครับแล้วหนูได้ซื้อกี่ใบครับ หนูไม่ได้ซื้อสักใบแล้วจะถูกได้ยังไงล่ะครับ ดวงชะตาอย่าพึ่งหมอดู หมอดูเขาก็ดูว่าท่านจะมีเกณฑ์อะไรบ้าง มีเกณฑ์จะได้เงินเจ็ดสิบสองล้านเทพจะประทานพรเขาดูได้ แต่ว่าขึ้นอยู่กับตัวท่านนั่นเองครับ พ่อหมอขอเป็นสะพานบุญให้แก่ท่าน มาดูไพ่ใบต่อไปนะครับ ไพ่หนึ่งไม้เท้า ดวงชะตาท่านมีเกณฑ์รุ่งโรจน์มีเงินมากมีอดีตที่ดีนะครับเจ็บปวดรวดร้าวมาเยอะนะครับเพราะฉะนั้นดวงชะตาจะพลิกต่อแต่นี้ไปนี่แหละครับมีเกณฑ์ไปในทางลักษณะนี้ แต่อย่ารอความหวัง ถึงแม้ท่านจะมีความหวังพ่อหมอจะเป็นกำลังใจให้ท่านมีความสุขแช่มชื่นนะครับรับสิ่งดีๆกับคำทำนายของพ่อหมอไปแต่ว่าท่านก็อย่ารอ นั่งนอนฝันหวานจะได้เงินเจ็ดสิบสองล้าน แล้วจะได้ไหมครับ ท่านต้องตั้งใจทำมาหากิน ทำเพื่อลูกทำเพื่อคนรัก ทำให้ประสบความสำเร็จ แช่มชื่นเป็นที่สุด ในตำรากล่าวไว้ว่า ดวงชะตาสามารถเปลี่ยนแปลงได้ ด้วยตัวท่านเอง พ่อหมอบอกเลยครับดวงชะตาท่านจะรุ่งมีเงินมาก ในการทำนายดวงมีมีเกณฑ์ได้เจ็ดสิบสองล้าน แต่ทำไมครับ ตัวท่านเองนั่นแหละที่จะกำหนดว่าจะเอาเจ็ดสิบสองล้านหรือว่าหนึ่งร้อยยี่สิบล้านกันไปเลย นะครับ ทำให้ได้ ทำให้มากยิ่งกว่าหมอทำนาย ดวงชะตาท่านกำหนดด้วยตัวท่านเองแล้วครับ มันสวดมนต์ไหว้พระนั่งกรรมฐาน อย่ารอขี้เกียจ คนอยากจะทำบุญบางคนขี้เกียจ พ่อหมอเคยทำนะครับ เคยชวนเพื่อนไปทำบุญ ชวนบอกว่า ไปทำบุญกันไหม ช่วงเช้านี้ตื่นเช้าเราไปทำบุญกัน ช่วงนี้เราไม่ค่อยว่าง ลำบากมาก ต้องรีบขยันทำงาน เดี๋ยวต้องมีเงินเพื่อจะไปเลี้ยงครอบครัว พ่อหมอก็โอเคครับ พ่อหมอเลยชวนใหม่นะครับ ช่วงเย็นนี้ เราไปเที่ยวกันไหม สาวๆเต็มไปหมดเลยนะครับ เพื่อนบอกว่าไงครับ ได้ได้ เดี๋ยวเราจัดแจงเคลียร์กับเจ้านาย จัดแจงเปลี่ยนเวลาที่ทำงานก่อน โอ้โห ชีวิต อะไรจะขนาดนั้น นี่คือเรื่องจริงนะครับ คนจะทำบุญจะต้องขยัน อย่าขี้เกียจ รู้นะครับ เขารู้ว่าบุญนี้จะได้บุญมานะครับ แต่ว่าไม่อยากทำไง คือขี้เกียจ ขี้เกียจที่จะทำ เพราะฉะนั้นดวงชะตาเหมือนกันครับ ดวงจะรุ่งมีเงินมาก ต่อแต่นี้ไปจะได้ เจ็ดสิบสอง ล้าน ท่านขยันหรือยังครับ ขยันที่จะมี เจ็ดสิบสอง ล้านหรือยัง เทพจะประทานพรแก่ท่านแล้ว ท่านจะรับหรือไม่ ขึ้นอยู่กับตัวท่าน ท่านจะจัดแจงชีวิตยังไงครับ โอเคครับ พอเข้าใจความหมายคำทำนายของพ่อหมอนะครับ ยังมีคำทำนายอีกมากมาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆของพ่อหมอนะครับ สวัสดีครับ